หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะบริจาคร่างกาย ก็สามารถบริจาคผ่านสองช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ช่องทางแรก สามารถเดินทางมาบริจาคร่างกายได้ที่ชั้นหนึ่ง อาคารอำนวยการ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โดยยื่นบัตรประชาชน เพื่อแสดงความจำนงโดยตรง ให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อลงทะเบียนข้อมูลในระบบ พร้อมแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่จะออกบัตรประจำตัวผู้อุทิศร่างกายให้ไว้เป็นหลักฐานกับผู้ยื่นแสดงความจำนง พร้อมระเบียบการอุทิศร่างกาย และเอกสารแนะนำอื่นๆ โดยหากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อหรือสอบถาม ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ ในเวลาราชการ ได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง สองห้าหก สี่สองแปดหนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าหก สี่หกสองแปด ศูนย์สอง สองห้าสอง เจ็ดศูนย์สองแปด ต่อ ศูนย์ หรือ สี่ ค่ะ และช่องทางที่สอง สามารถบริจาคร่างกายออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ Anatomy Donate โดยขั้นตอนแรกให้อ่านเงื่อนไขอย่างละเอียด และยอมรับข้อกำหนดก่อนกรอกรายละเอียดข้อมูลในส่วนต่างๆ ทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือ ชื่อนามสกุล ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ และกดตกลงเพื่อให้ระบบบันทึกข้อมูล จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ข้อมูลของท่านก็จะถูกส่งมาที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ รอรับบัตรได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ และหากบัตรอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาสูญหาย ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ผู้บริจาคยังสามารถบริจาคร่างกายตามเจตจำนงเดิมได้ โดยญาติทางสายเลือดหรือทายาทสามารถแจ้งกับทางโรงพยาบาล เพื่อให้ทางโรงพยาบาลตรวจสอบข้อมูลที่ท่านกรอกไว้ในระบบของสภากาชาดไทยโดยตรงได้เลยค่ะ การส่งต่อร่างกาย